ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับเราเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยแต่ว่าเขาพร้อมที่แบบจะ support และแบบคอยอยู่ข้างๆเราให้กำลังใจเราก็น่ารักมาก
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
วันนี้กลัฟเป็นไงบ้างแฟนๆมาแบบหนาแน่นเหมือนเดิม
ใช่ ทุกวันครับทุกงานหนาแน่นมากจุดทุกงานครับผมก็ขอบคุณทุกคนมาก
ตั้งแต่วันแรกมาถึงวันนี้ก็คือเขายังมีพลังแบบนี้ให้กับกลัฟเสมอ
ๆใช่ใช่ใช่เขาเหมือนเป็นพลังบวกแล้วกันเราก็เหมือนกับเป็นพลังบวกให้กันละกัน
เอาจำได้แบบว่ากลัฟรับพลังจากเขามาเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy นะครับ มันก็ไม่เหงาเดียวเวลาออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีอย่างน้อยเราก็อุ่นใจว่าแบบมีคนมาคอยเชียร์คอยให้กำลังใจเรา
อ่า อืมก็คือเหมือนแบบเป็นพลัง support ที่ดี
ใช่ครับผม
จำได้ไหมวันแรกเป็นยังไง
ตอนแรกเขินน่าจะเขินนะครับน่าจะเกรงแบบทำอะไรไม่ถูกมากกว่า
อ่า
จนแบบเออแม่งเงียบๆหน่อย
อ่าแต่ตอนนี้ก็คือต่อปากต่อคำฉ่ำเลยนะ
ใช่เราเหมือนอยู่ด้วยกันมานานเนี่ยครับผมมันก็เหมือนแบบเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว
เอออยากให้อธิบายว่าเขาเหมือนครอบครัวกลัฟยังไง
โอ้ก็ ผมว่ามันยิ่งกว่าอีกนะยิ่งกว่าครอบครัวอีกเพราะอย่างครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็เคยเห็นหน้าค่าตากันมาหมดแล้วแต่ว่าบางคนเงี้ยในฐานะพี่ๆแฟนคลับอะเขาไม่เคยเจอหน้าเราไม่เคยเห็นหน้าเราเลยด้วยซ้ำ เขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับเราเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยแต่ว่าเขาพร้อมที่แบบจะ support และแบบคอยอยู่ข้างๆเราให้กำลังใจเราก็น่ารักมากเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารัก
ก็เห็นว่าเขาบินไปหากลัฟไป support ทุกที่เลย
ใช่ใช่ๆในหลายประเทศเขาก็คงกลัวเราแบบไปต่างที่แล้วก็กลัวเหงาอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับก็มีแบบพี่ๆแฟนคลับบินตามไปให้กำลังใจด้วยคืออย่างน้อยก็ ก็มีกลุ่มพี่ๆแฟนคลับที่บินตามเราไปนี่แหละที่แบบคอยให้กำลังใจ
nature ของเขาเป็นยังไงบ้าง เราที่เป็นคนเห็นเขามาตั้งแต่แรก nature
ของประเทศไหนอะครับ
เอาไทยก่อนก็ได้
ถ้าไทยก็เป็นแม่ๆเยอะแหละครับผมก็คอย
อ่า
support ปอดใหญ่ ครับผมส่วนหลายๆประเทศก็แตกต่างไปตามสไตล์ผมอย่างพี่ๆแถบอาเซียนเขาก็จะมีความ
อ่า
เขาเรียกอะไรความคลั่งนิดนึงความแบบ
อ่าอ่า
ว้าเจน
เพราะเขาไม่ได้เจอเราบ่อย
ใช่ครับผมแต่อย่างพี่ญี่ปุ่นก็จะเงียบๆญี่ปุ่นเกาหลีอะไรก็จะเป็น feel แบบเงียบๆเรียบร้อยนิดนึงจะมีความระเบียบนิดนึง
เออ เออ
ใช่ก็จะต่าง feel กันแต่ก็ happy ทั้งคู่
มันมี feel ไหมว่าแบบ เราไปหาเขาใกล้ๆเขาก็ถอยห่างเพราะว่าแฟนคลับเขาจะ
อ๋อมีครับมีก็มีแบบที่ผู้โชคดีอ่ะเป็นบ่อยแบบมีโอกาสได้ขึ้นมาทำกิจกรรมอะไรบนเวทีด้วยกันเงี้ยก็จะมีความแบบ
กลัว อืมอืม
เขิน ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมนิดนึงนิดนึงน่ารักดี
แล้วเราอ่ะเราพุ่งเข้าหาเขาไหมถ้าเขาเขินเราก็เป็นฝ่ายเข้าหา
อ่าก็คิดว่าต้องเข้าหาแหละเพราะว่าต่างคนต่างเขินก็ไม่ไปถึงไหนสักที <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากถึงถามถึงการ ดูแลกับดูแลเขายังไงบ้าง
ครับผมก็เหมือนเดิมผมก็ดูแลเหมือนทุกคนในครอบครัวครับผมแล้วก็แค่ใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ตัวเองเราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นให้เขาเห็น
อืมเขาก็จะรักในสิ่งที่เราเป็น
ใช่สุดท้ายเขาก็ถ้าเกิดเขารักเราเขาจะเลือก
อืม
รักในสิ่งที่เราเป็นละกันแต่ต้องเป็นในสิ่งที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครด้วยนะครับ
อืมอ่ะอยากให้เมาส์มัมหมี่หน่อยเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นโพมัมหมี่เขาเป็นยังไง
โทมัมมีเหรอ
เออ
อวยขี้ spoil
รีวิวรีวิวเออ
ขี้ spoil แบบ ยังไม่ทำอะไรก็เก่งมากเก่งเดี๋ยวก็เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็กลัวกลัวเคยตัวเหมือนกัน
เออ เออ
ครับผมแต่ถ้าเป็นโปรแฟนก็จะไม่ค่อย spoil แล้วกันก็จะเป็นแบบ
เออ
จะเป็นเสียงเนี้ยได้ยินบ่อย
มันแบบพี่วุฒิคนเท่อย่าง
อืม
ใช่
งี้ปะ
แบบทำอะไรแบบนี้นิดนึงซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกแต่เขาจะมี มาอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเป็นโพแฟนซะส่วนใหญ่
อืมอืมแล้วโพลอื่นนะคะ
ครับผม โพนี่มีโพอะไรครับ
โพเพื่อนไหมมีโพเพื่อนไหม
โพเพื่อนไม่ค่อยครับมีแต่
อ่า
หลักๆก็เห็นโพแฟนกับโพแม่
หนักหนัก อืมเอางี้ดีกว่าโพมัมหมี่อะเด็กสุดอายุเท่าไหร่
โอ้ มัธยมก็น่าจะมีนะ
อ๋อมัมหมี่ยังเรียนอยู่
ตอน ใช่แต่ที่เรียนอยู่อะมีแน่ๆที่ยังเรียนไม่จบอะมีแน่ๆแต่ไม่แน่ใจว่าเด็กมากขนาดไหนแต่ที่เคยเจอเด็กก็น่าจะเข้าปีหนึ่งมั้งครับ
เออ อืมอืมอืม
น่าจะเป็นช่วงที่น้องเขาเข้าปีหนึ่งแต่เขาบอกเขาเป็นมัมมี่เรา
อ่า อืมเป็นไงคะมัมหมี่แบบ
ฝากยังไงกับมัมหมี่
เออฝากถึงมัมหมี่ว่ายังไง
ก็บอกไปแล้วบอกมัมมี่สู้ๆตั้งใจเรียนให้จบ
อ่า
แล้วลูกอ่ะ
เมื่อลูกรอจบรอแล้ว
เออขอบคุณมาที่ให้เกิดก่อนปะ
อะไร ใช่ขอบคุณมากครับ
เออ อ่ะแล้วอย่างโปรแฟนอยากขอบคุณอะไรเขาบ้าง
โปรแฟนก็เหมือนกันแหละครับเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นโพแม่หรือว่าโพแฟนเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเขาก็คือแฟนคลับ
อืมอืม
เขาคือพี่ๆแฟนคลับเขาเป็นหนึ่งคนที่มาคอยให้ support เราคอยให้กำลังใจเราเราก็รักเขาเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวเหมือนกันครับ
อืม อย่างมวลรวมที่ผ่านมาแฟนคลับเขาสามารถผลักดันให้เรา ผ่านจุดที่หลายๆจุดไปไหมกับ
อืมก็ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆผมว่าในอาชีพของพวกผมเนี้ย
หรือเขาทำให้เรากล้าที่จะทำ อืม
แฟนคลับสำคัญสำคัญมากๆในระดับต้นๆเลยครับผมเพราะว่าเขาเป็นทั้งคนที่
อืม
คอย support เราคอยให้กำลังใจเราและถ้าพูดตรงๆในทางธุรกิจอย่างเงี้ย
อืม
พี่ๆเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญเหมือนกันที่แบรนด์เขาจะมองเห็นศักยภาพในตัวเรา
อืมอืมส่วนเราก็คือทำเต็มที่ในหน้าที่ของ
ใช่เราก็ทำหน้าที่อะไรที่เราได้รับมาหลังจาก process นั้นแล้วเราก็ทำให้เต็มที่นั่นแหละครับ
พูดถึงมันมีเคยมีโจทย์ไหนที่ยากสุดไหมที่แบบว่าเราไม่กล้าทำแต่พอมันมีเขาแล้วเรารู้สึกว่าเออเรากล้า
วันนี้นะครับโจทย์วันนี้นะครับ
อืมยังไง
โจทย์วิชาการอะไรพวกนี้เอาจริงๆผมก็เป็น
เออ
ก็พอรู้แหละก็เป็นคนที่ชอบแล้วก็คนศึกษานั่นแหละแต่พอมันจะต้องมาพูดในบทบาทของวิทยากรหรือว่าอะไรที่มันต้องให้ความรู้ที่มันเป๊ะๆอย่างเงี้ยผมก็จะมีความไม่มั่นใจละกันเพราะชีวิตประจำวันเราก็เป็นเด็กเล่เปื่อยอะเด็กพูดไปเรื่อยเด็กเฮฮาสนุกสนานของเราแต่แค่ชอบในเรื่องของธรรมชาติเฉยๆแต่พอมาทำอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเออ
อืม อ่า อืม อืม
อย่างน้อยก็มีพี่แฟนคลับแบบพูดผิดอะไรเราก็เฮฮาไปก่อนใช่ก็มีคนคอยให้ท้ายคอย spoil เราก็นั่นแหละแต่ก็ดีที่ตะกี้ก็
เก่งมาก เออ
happy ผ่านไปโดยดีแบบไม่ผิดอะไร
อืม ติดใจไหมล่ะ
ก็ยัง
<laughs> ยัง
คือเราพอมันเป็นความชอบเงี้ยแล้วพอมันต้องมาทำเป็นงานที่มันจริงจังเงี้ยเรากลัวเราจะไม่สนุกไง
อืม เออเออ
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนๆทั่วประเทศทั่วโลกเลยอ่ะ
ก็ขอฝากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วกันครับผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ ทำตัวเองให้ สดชื่นอยู่ตลอดเวลาเผื่อวันไหนแบบมีประกาศด้วยว่าเดี๋ยวผมไปจะได้เตรียมตัวมาเจอกันทัน
เอาจริงๆที่ผ่านมาครับเคยกลัวไหมว่าวันหนึ่งเขาจะค่อยๆหายไปจากเรา
โอ้ผมหายอยู่แล้วครับผมเอาจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมแค่เรา
อืมอืม
happy กับคนในปัจจุบัน
อืม
แค่นั้น
ก็คือทำให้เขามีความสุขในทุกวันที่อยู่กับเรา
ใช่ครับผมถ้าเกิดเขา happy เขาก็คงอยู่กันถ้าไม่ happy เราก็นั่นแหละ
อืม อืม ก็รั้งไม่ได้เนาะเอาจริงๆเหมือนเรา
ใช่ ถูกต้องครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ